สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูเหรียญจักรพรรดินะครับปี 15 พิธีใหญ่สำหรับเหรียญนี้นะครับแล้วก็มีงานเก๊ออกมาค่อนข้างดีมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำคลิปเปรียบเทียบนะครับงานเก๊แท้ ให้เพื่อนได้มีภูมิคุ้มกันกันจะได้ไม่พลาดนะครับก่อนจะติดตามนะครับรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันได้เลย เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับงานเก๊ล่าสุดนะครับที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับเหรียญพิธีจักรพรรดินะครับปี 15 เหรียญพระพุทธชินราชนะครับปี 15 ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับจึงทำให้มีงานเก๊ออกมานะครับหลายฝีมือแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาให้ดูงานตัวนี้ครับตัวที่ฝีมือมากๆเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะแยกแยะวิธีการดูให้นะครับ สำหรับวิธีการสังเกตเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยสำหรับด้านแม่พิมพ์ด้านหน้านะเพื่อนๆนะครับอันนี้เนี่ยผมบอกตรงเลยนะครับงานนี้ทำค่อนข้างดีมากๆอันนี้ผมจะไม่ได้อธิบายในเรื่องของจุดตำหนิต่างๆเลยนะครับผมจะให้ดูในเรื่องของธรรมชาติผิวพรรณนะครับสำหรับงานเก๊นะที่ผมเจอนะครับจะเป็นงานเนื้อทองแดงนะครับเอาไปทำเป็นกาไหลเงินนะครับจะดูคล้ายๆกับเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะแก่เงินนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเนื้อนวะแก่เงินนะสำหรับเหรียญแท้นะครับเขาจะเป็นนวะแก่เงินนะครับงานเก๊จึงเอาไปถอดนะครับและไปทำผิวพรรณนะครับให้คล้ายๆกับเนื้อนวะ มีผิวพรายเงินขึ้นแต่จริงๆแล้วนะครับมันคือเนื้อทองแดงนะครับด้านในมันคือเนื้อทองแดงนะฮะแต่ว่าต้องยอมรับครับในเรื่องของการถอดพิมพ์เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมาก นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ได้บอกจุดตำหนิอะไรพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูทีละจุดเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับลักษณะของแม่พิมพ์ด้านหน้าเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับใบหน้าจะละไม้คล้ายคลึงกันมากเลยนะครับทำถอดออกมาได้ดีมากเป็นงานถอดพิมพ์ที่ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับใบหน้านะครับคล้ายคลึงกันมากเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับลักษณะอักขระเลขยันต์ไม่ว่าจะเป็นตัวอุอะไรก็แล้วแต่นะครับถอดออกมาได้ค่อนข้างดีมากสำหรับเหรียญรุ่นนี้อยากให้เพื่อนๆสังเกตนะครับผิวพรรณของเขาจะต้องเป็นเนื้อนวะจากด้านในนะครับเป็นเนื้อนวะจากด้านในนะครับไม่ใช่เป็นเนื้อทองแดงนะครับงานเก๊เนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ทำกระไหลเงินนะครับให้เพื่อนดูจุดสำคัญเลยนะครับธรรมชาติต่างๆบนพื้นเหรียญนะ พื้นเหรียญเขาจะมีลักษณะคล้ายๆรอยเหนอะนะครับรอยเหนอะเนี่ยฮะแล้วก็ลักษณะของนะครับอักขระเลขยันต์บริเวณซ้ายมือเรานะครับขวามือพระพุทธชินราชนะครับจะมีลักษณะเสี้ยนศาสตร์ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพชัดๆให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง นะครับแต่บอกตรงเลยว่านะครับงานเก๊ออกมาทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับแต่เนื้อในของเขาเนี่ย นะครับเขาจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับไม่ใช่เนื้อนวะแบบนี้ นะครับไม่ใช่เนื้อนวะแบบนี้สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าประมาทนะครับควรที่จะแกะให้ดูนะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะสำหรับงานเก๊และงานแท้ นะครับแต่จุดสำคัญเลยในการจ่ายตังค์นะครับอยู่ที่ขอบตัด นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับพลิกขอบตัด นะครับบริเวณ นะฮะนี่ฮะขวามือเราครับซ้ายมือพระพุทธชินราชนะครับพลิกดูนะครับจะเห็นลักษณะนะครับผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบระหว่างขอบตัดเก๊และขอบตัดแท้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับขอบตัดของแท้เนี่ยจะมีลักษณะฟันเฟืองนะครับคล้ายๆร่องรอยฟันเฟืองนะครับบริเวณ3นาฬิกานะครับเพื่อนๆพลิกปุ๊บเนี่ยบริเวณ3นาฬิกาจะเป็นลักษณะฟันเฟือง นะครับเดี๋ยวรุ่นนี้ต้องแกะดูเลยนะครับ นะฮะอย่าประมาทเด็ดขาด นะฮะ นะครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมจะไม่ได้เปรียบเทียบจุดตำหนินะเพราะว่างานเก๊ทำได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นเสาอากาศ นะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพเสาอากาศเก๊ให้ดูนะครับทำได้ถอดได้ติดขนแมวชัดเจนเลย สำหรับรุ่นนี้เพื่อนๆดูผิวพรรณนะครับผิวพรรณของเหรียญเนื้อหาของเหรียญต้องเป็นนวะเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นทองแดงพรายเงินไม่ใช่เลย นะครับและสุดท้ายครับจบที่ขอบตัดของเหรียญนะครับ ระวังกันด้วยนะครับผมขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับจะได้เห็นและจะได้ไม่พลาดนะครับหากเพื่อนๆชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามได้ที่แฟนเพจเช็คพระออนไลน์ by โต้พุทธมณฑลนะครับแล้วก็มีไลฟ์สดนะครับทุกวันอังคารวันพุธแล้วก็วันเสาร์และอาทิตย์นะครับเวลา 19:59 น.นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ